คุณยายเฮ็ดหยังคะ
อันนี้ เอากิ่งอันผักแมงลักมาปลูก
ไปเอามาแต่ไสคะ
ซื้อมาจากตลาด
อ้าว ใบมันไปไส
ไปเอาใส่แกง
แล้วก็เอากิ่งมันมาเสียบ
จ้ะ
เกิดบ่ล่ะ
เป็น
แม่นบ่
เป็น
คุณยายเฮ็ดหยังอยู่คะ
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ ปลูกอีหยังอีก ใส่ผักอีตู่ มันเกิดบ่ล่ะ
งามตัว หามาปลูกเอา
หากิ่งมาปลูก ใส่เมือง เกิดอีหลีบ่
เกิดได้
ห้วย ครบเดือนหนึ่ง กิ่งผักอีตู่ ยาย งามตัวล่ะ ปุ้ย พุ่มบักใหญ่ปานหนึ่งผักอีตู่ เดี๋ยว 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 เบิ่งผักอีตู่ก่อน ปุ้ย ครบเดือนแล้วผักอีตู่ เบิ่ง ปุ้ย งามงามงาม ว้าย เกิดของลาวอีหลีตัวละนี่ นี่ก็ผักอีตู่ จ้า จ้า จ้า
มันฝรั่ง
เอาดูแลจังได๋ยาย
ก็ปลูกลงซื่อๆ นี่ล่ะ
ปลูกลงซื่อๆ ใส่ปุ๋ยบ่
บ่
บ่ใส่น้ำ
บ่
เสียบๆ กิ่งซื่อๆ ป๊าด
ต้นมันฝรั่ง
มือเย็นแท้น้อ ปลูกหยังก็งาม
ต้นมันฝรั่ง
มันอีหยังคะ
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง เอาทางพุ้นก็มี พุ้นน่ะ มันฝรั่ง
มันญี่ปุ่น มันฝรั่งนี่แหล้ว
อ๋อ มันแก้วญี่ปุ่นมันเทศญี่ปุ่น
เออ เอาก็ปาดเอาหัวซื่อๆ เอาปาดเอา
โอ้ ซื้อมาจากไสล่ะคะ มันเทศ
มันซื้อมาจากแมคโคร
มันมาจากแมคโคร
เอาก็ปาดท้ายปาดหัว เอาก็มาเหน็บลง
ปาดท้ายปาดหัว กลางๆ เอาไปใส่บัด
กลางๆ เอาไปนึ่งกินแล้ว
กลางๆ เอาไปนึ่งกิน <laughs> เฮ็ดหยังอีกบัด
ผักสะระแหน่ ผักเลื่อยกำลังเหน็บลง
ผักสะระแหน่ ผักชีใบเลื่อย หอมเปรย์นั่นเองเนาะ กำลังลงใหม่ เกิดบ่น้อ คือเอายอไอแยะแท้
นี่กำลังสิขึ้น
เกิดบ่น้อ เกิดบ่น้อ แต่ออนซอนผักอีตู่ลาวคักค่ะพี่น้อง ยายลาวปลูกไว้ เสียบกิ่งซื่อๆ ก็เกิดว่าซั่น งามคัก อาศัยพาไปเมืองแหน่ค่ะนะ มันมีหลายอย่าง
ผักโหระพา
ผักโหระพา เอารอบคอกเฮ็ดหยังอันนี้ บ่มีไก่นะ
ล้อมแมวมันไม่ขวด
โอ้ ล้อมแมว โอ้ย นี่โหระพาจ้ะ
อันนี้กำลังขึ้น
โหระพา ตะไคร้นะ